สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่โนนสวรรค์นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง ต่องวดปู่โนนสวรรค์ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ให้วิ่ง หก กับ แปด นะคะกามา หนึ่งหก นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าปู่จับคู่ให้บ่ถูกนะคะ แล้วก็เลขดับของปู่กระดับอยู่ดับแม่นนะคะ ดับมาแล้วสี่งวดซ้อนแล้วนะคะคุณผู้ชม งวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันต่อนะคะ ว่าปู่จะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ เลขดับปู่จะมาตัวใด มาเบิ่งมาฟังนำกันค่ะ
ครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
นะเจริญ
อ่ะทำบุญน้ำปูครับผมอ่ะสาธุครับปูถวายปัจจัยทำบุญน้ำปูเนาะพี่น้องเนาะเอางวดที่ผ่านมาให้เลยบอกปูนี่บ่รอมันมาครับผม
ไม่ต้องรอ
งวดที่ผ่านมาเลขติดหกเจ็ดแปดโอ้เลขติดแม่นเนาะปูเนาะเลขวิ่งเด่นหกรองแปดเน้นที่หกนะครับถ้าปูเอาหกกับเจ็ดนี่ก็มาทั้งบนล่างเลยพี่น้อง
อืม
นะครับเนาะจับหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดแปดหนึ่งบ่มี จับคู่บ่เข้า
มัน มันงวดงวดเมื่อกี้กัน
ครับ
ทำไมเอาหลักสิบมาจับใส่ถือถือทั้งล่างทั้งบนนี่
ถ้าหลักสิบมาจับ
แม่น
เอาปูว่ามาจับใส่บ่ครับผม
ว่าว่ามันบ่เข้างวดหนึ่งก็เลยบ่บ่เอามาใส่
ครับ อืม ดับ
อืม
ดับอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ดับแปดเก้าดับเก้าศูนย์ดับห้าหนึ่งดับสามสองดับสี่สามดับเก้าสี่ดับอยู่สองงวดสามงวดเลยพี่น้องนะครับ ดับตามสูตร
อืม
บ่แม่นดับสนิทปูว่า
ครับตามสูตร
ดับตามสูตร แต่ว่ามีโอกาสมาได้มาปู
แม่น
อันนี้คือดับตามสูตรได้อท่านผู้ชมก็ถือว่าดับอยู่ฝนมาตกบ่ปูสองสามมือ
ตกก็สิบ่ตกพร้อมกันมา
ตกย่ำขึ้นเลยปูเอ้า
แม่นตกยามมื้อคืนนี่
บนลมแห้งบ่ปู
ก็บ่แรงปานใด
คือทั้งหนองบัวคือทั้งหยังข้าเจ้าคือนั่นแท้ครับ
เออ
อืมทางนี้ก็ลมธรรมดา
ธรรมดา
ของปูกับต้นไม้หลายพี่น้องแต่ว่ามีแต่ต้นไผ่
อืม
ต้นไม้ให้ได้ออกบ่ปู
ยังบ่เห็นหน้ามัน
<laughs> เออนะครับผม ดับตามสูตรเอางวดนี้ปูว่านี่ครับผมอ่าได้จับหลักสิบใส่บนละปูงวดเนี่ย
หลักสิบ
ครับ
จับตัวเดียว จับแต่เก้าตัวเดียว
จับตะเก้าตัวเดียวเอาเลขติดงวดนี้
แม่น เพราะว่ามันมันมาชนกันกับติดเดะมันมาชนกันกับ
เลขติดนี่สี่ตัวมางวดที่แล้วนี่เลขติดแค่สามตัวหกเจ็ดแปดนะปู
มันก็บางบางเที่ยก็สี่ตัว บางเที่ยก็สามตัว
โอ้งวดนี้เลขติดศูนย์สี่แปดเก้า
แม่น
เลขวิ่งสี่กับเก้า
สี่กับเก้า
อืมท่านผู้ชมอืมเดี๋ยวเบาเดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนตัวยังไงให้ได้พี่น้องเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
จับคู่ให้ก็นี่แหละนี่ตัวเด่นให้สองตัวนี่
ครับ เก้าศูนย์เก้าสี่
แม่น
โอ้ เอาสามตัวแปดสี่ศูนย์
อืม
ศูนย์เก้าแปด ศูนย์สี่เก้า โอ้สองตัวงวดนี้ เก้าศูนย์
เก้าศูนย์เก้าสี่
เก้าศูนย์เก้าศูนย์แปดสี่ นะครับผม แปดศูนย์ เก้าสี่สี่ศูนย์คือมีสี่สี่นั่นครับ ปู
นี่ตัวนี้เนี่ยสี่สี่
แปดแปดคือมีแปดแปดนั่น
แปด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 จับหลักสิบมาใส่
แปดแปด ถ้าเก้าเก้านี่ก็ตรงนี่เก้าเก้า
แมน
อืมเอางวดนี่หลายคูที่ปูแปดคู
มัน มันตามที่จริงไงเลขเลขหลักสิบเนี่ยมันเจ็ดแปดเก้า
ครับ อืม
เจ็ดแปดเก้าเนี่ยก็เลข ขันว่ามันเป่าเนี่ยก็แปดตัวนี้มันบ่
ครับ
มันมาติดตัวนี้เก้าตัวนี้ก็เก้าเก้า
ครับ ถ้าเด่นเด่นสองคูบอกปู
เน้นเนี่ยเก้าศูนย์เก้าสี่
เก้าศูนย์เก้าสี่
แมน
ดับตามสูตร
นับตามสูตรคือเก้า
ดับตามสูตรมี เจ็ดหกหกเจ็ด หนึ่งแปดแปดหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าสองสองเก้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์
แค่นั้นแหละ
ดับหาคู่ไปกลับ
อืม
ดับหาคู่ไปกลับแล้วพี่น้องเนี่ยหกเจ็ดหกหกเจ็ดนี่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด
แมน เพราะว่าเพราะว่ามัน
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
มันมีหกตัวมันมันมากลับตัวนี้ได้นี่
โอ้
ศูนย์ศูนย์
โอ้
ศูนย์ศูนย์กลับตัวใดล่ะ
เก้าหนึ่งจะดังอยู่ที่ปูวัน
<laughs>
เก้าหนึ่งดับติปู
นับ
อืม ดับตามสูตรปูว่าเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ
อืม
เอางวดที่แล้วได้จุดถูกบ่ปู
บ่
บ่ได้จุด อืม บ่ได้จุดปูว่าเอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนตัวยังไงให้ท่านผู้ชม นะครับ เลขติด
เลขติดนี่ผู้ใดเก่งๆอะหามาใส่กันโลด
<chuckles>
ปีหนึ่งมันสิ มันสิบ่เข้าอยู่เที่ยเที่ยหนึ่งสองเที่ยเท่านั้นนะ
ครับ
เลขติดนี่บ่ค่ะ
แม่น
แต่งวดนี้คือจับได้หลายคูงวดที่แล้วนี่งวดที่แล้วนี่ปูจับให้แค่สามคู
อืม
มันก็มีสามตัวเด้
งวดที่แล้วนี่ สามคูงวดที่แล้ว
มี
งวดที่แล้วปูจับให้สามคู
หกเจ็ดแปดแม่นบ่
ครับ
หกเจ็ดแปดกับเจ็ดหกหกเจ็ดแปดหกหกแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ดมันก็บ่ทันตัว
อืม อืมแค่นั้นอันนี้งวดงวดนี้พันมีสี่ตัว
เออ งวดนี้มีสี่ตัวเด้
อืม ครับเลขติด
ฮะ
จับวินในสี่ตัวเลยนี่แม่นบ่ค่ะปู่
แม่น
เลขติด ศูนย์สี่ แปดเก้าอันนี้คือจับวิ่งเล่นมาปู
จับวินเลย
อ่า นะครับวิ่ง บนล่าง
อืม
วิ่งสี่กับเก้า
แต่ว่าถ้าวิ่งก็วิ่งสี่กับเก้านะคะ
อืม
ครับผมอืม สามตัว แปดสี่ศูนย์ ศูนย์เก้าแปดนะครับผม แปดสี่ศูนย์ศูนย์เก้าแปดแล้วก็ศูนย์สี่เก้านะปูจับคู่ให้มีเก้าศูนย์นะครับแปดสี่นะครับแปดศูนย์ เก้าสี่นะครับสี่ศูนย์ สี่สี่ แปดแปด เก้าเก้านะครับ
แต่มันเบิ้ลก็เบิ้ลสามตัวนี่เท่านั้นแหละ
ถามมาเบิ่นติปู
แม่น
ดับตามสูตร
คิดว่างวดนี้จะเบิ้ลบ่คะปู่
มันบ่าแล้วเด้
ค่ะ
มันอาจจะ
อาจจะเบิ้ล
ดับตามสูตรนะครับ
แม่น
ค่ะ
ดับไปกลับได้ท่านผู้ชมเด้อ ดับตามสูตร อ่าเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้
มี มีดับอยู่ห้าคู่
ครับมีเจ็ดหก
ค่ะ
เจ็ดหก แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์
สองเก้า
แล้วก็ท่านผู้ชมแล้วก็สองเก้าดับตามสูตรไปกลับอ่ะครับผมเอาพี่น้องบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ให้ ขีดตัวเน้นกันท่านผู้ชม สี่กับเก้าตัวใดเด่นกว่ากันปู
สี่
เด่นที่สี่นะครับ
ว่าตัวสี่ก็บ่มาโดนแล้วเนาะค่ะปู่
วงเก้าศูนย์กับเก้าสี่
แม่น
สามตัวเน้นหางใดปูหรือเน้นสู้หาง
สามตัวนั่นเน้นมักสี่เก้านี่แหละ
อ่าท่านผู้ชมนี่นะครับเขียนตัวยังไงให้ดับตามสูตรไปกลับได้พี่น้องเด้อศูนย์ศูนย์นี่กะบ่ต้องกลับ
กลับก็ได้
<laughs> อันนี้บ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนตัวกลับให้
<laughs>
นะครับอ่า
ศูนย์ศูนย์สิกลับอิหยังแปดแปดบ่
ศูนย์ศูนย์กับกลับ <laughs> เออเอานะครับผู้ใด เอฟ ซี ก็ถามนะครับเลขดับปูนนสวรรค์นะครับเจ็ดหกหกเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งแปดเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์แล้วก็สองเก้าเก้าสองโอ้ดับเลขดังนี่ปูนี่กำลังดังนี่นี่เก้าหนึ่งเก้าสองนี่
อืมดังก็ซ่ามัน
ดังอยู่บ่น้องวดนี่ปูอืม
เพราะว่ามันมันมันมาสามงวดเด้มันมาสามงวดบัดนี้ก็ตลอด
ครับ เลข
ค่ะ
เลขเอ่อเลขติดปูนี่ให้จับวินปูจับวินได้นี่มั้งครับศูนย์สี่แปดเก้านี่
แม่น อยู่ในหั้นน่ะ
ไอ้ปูจับได้นี่เห็นไหมครับ
จับมาแล้วจับมาแล้วนั่น
ปูจับได้นี่
บ่ได้จับแต่แปดเก้าเท่านั้นจับเก้าเก้าแปด
แต่ว่าสองตัวนี้ไม่ได้จับแค่เก้าแปดแค่นั้น
แม่น
อืมปูไม่ได้จับแค่เก้าแปดแปดสี่ก็จับหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
หาได้รางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลท่านผู้ชมนะครับผมอ่า
เลขหลักสิบมันมีเจ็ดแปดเก้า
ครับ
งวด
คือบ่ได้คือบ่ได้จับเจ็ดมา
งวดมันหันเจ็ดเจ็ดมันมาแล้วเลยเลยบ่จับเอาแต่แปดแปดกับเก้า
ครับ อืม
เพราะมันมันบ่มีอยู่ในเลขติดเด้
ครับ อืม เอาท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อปู่นนท์สวรรค์
งวดมันมาเก้ามามาเก้าศูนย์มาเก้าศูนย์หนึ่ง
นะครับ นี่งวด
หลักสิบ
เงินเมื่อกี้เนี่ย
บ่หลักสิบมันหลักหลักสิบเขาบ่ได้ให้
เลข ครับ ดับดับอยู่อ่า ปูกับจับบนในสามตัวนี่ครับ ได้ได้หางเดียว
อืม
หกเจ็ดแปดได้หางเดียวแต่งวดนี้ได้สามหาง ปูจับบนในในชุดสี่ตัวนี่เลขติดนะครับ หรือผู้ใดบ่มักตามที่ปูจับให้ก็จับเอาเด้อพี่น้อง แต่ว่าปูจับให้เกือบสุดโตแล้วบ่ได้จับแค่แปดเก้าเก้าแปดเอานะครับกราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชม
อืมจับเอา
<laughs> มื้อนี้ก็สีบ่ฮ้อนเนาะปูเนาะ
เออใครใครกว่าซุมื้ออยู่
ใครก็ซุมื้ออยู่
แม่น
อืม
คือ <chuckles>
เพราะว่ามันมันตกมาพาเด้
บ่ฝันบ่หยังบ่ปูช่วงนี้
ก็เนี่ยฝันน่ะเขาเมื่ออันเอื้อนบอกหันว่าเลขตัวเก่าเลขสิบหกสิมาตัวเก่าว่าซั่น
บ่จะเป็นสิบเก้าบ่ปู
ก็บ่แน่
อืมงวดเมื่อกี้ผมนั่นเอาแต่สิบเก้าหลายลอตเตอรี่ก็สิบเก้าหลาย
อืมมันก็มันก็บ่แน่
เพิ่นเพิ่นเป็นสิบหกซ้ำอืมฝันไอ้เขาว่าบอกว่าเลขตัวเก่า
เออ แม่น
อืม
แล้วก็อั่นผู้หญิงมาปา
อืม
ผ้าให้เบิ่งนั่น
แก้ผ้า
นี่แก้ผ้าให้เบิ่ง
อืม
คือมันอาจบ่แน่มันอาจมันจะเป็นสี่ศูนย์
<laughs> ผู้หญิงแก้ผ้า
ผู้หญิงแก้ผ้าแต่ว่าบ่มีนม
ผู้หญิงเป็นสี่อืม
นมบ่มี
นมบ่มีก็บ่เป็นศูนย์แล้ว
บ่มีหนึ่ง บ่มีหนึ่งก็
บ่มีหนึ่งก็มันก็ต้องเป็นศูนย์
ศูนย์อืม
ค่ะ
อืม
เอาผู้ใดมักเลขฝันปูนะพี่น้องเดี๋ยวบ่แน่งวดนี้ใกล้ๆยังมาหาปูอีก ปูว่าไอ้ฝันว่าเลขเลขออกตัวเก่าเขามาบอกว่าเลขออกตัวเก่าสิบหก
อืม
เขาได้บอกว่าสิบหกบ่ปูหรือบอกว่าแต่เลข
แม่นว่าสิบหกนี่นะ
ว่าเลขออกตัวเก่าสิบหกกับฝันว่าผู้หญิงมาแก้ผ้าพี่น้อง
เออเพิ่นก่อนสิแกล้งผู้หญิงมาแก้ผ้าให้เบิ่งเอามาอั่นเป็นบ้ายังมาหาแก้ผ้าให้พระเบิ่งบัดนี้ซั่นว่า
เออ อืม
นมสูไปไสว่าซั่นว่า
อืม
นมบ่มี
บ่มีนม นมบ่มี
อืม
บ่มีนมผมบ่มีศูนย์แล้วปู
เออ
<laughs> เอานะครับผม
มันก็บ่มันก็สิบ่มีหนึ่งแม่นบ่ซั่น
บ่มีหนึ่งดีครับผม
ค่ะ
เออ
เอาปูว่าเลขฝันอย่าลืม ผมมานี่ปูมันจะเป็น มันจะมาเก่าหนึ่งบ่นี่ เลขออกตัวเก่าจากหนึ่งหกเป็นเก่า
อืมเก้ามันก็ดับนั่นดิ
ดับปูว่าดับนะพี่น้องแต่ว่าปูว่าดับตามสูตรเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เก้าหนึ่งดับนั่นดิ นับตามสูตรบ่แม่นดับสนิท
ดับบ่อยู่ปูกับดับ ดับบ่อยู่กับมี แต่ว่าตอนนี้ดับอยู่มาแล้วสองงวดสามงวดแล้ว
อืม
ดับตามสูตรไม่ใช่ดับสนิทพอกันคลิปหน้าพี่น้องครับกราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับสวัสดีครับ
สาธุค่ะ ขอให้ได้โชคนำปู่เนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ